ค่ะ เหมือนพระแม่กวนอิมเช่นกันเวลาท่านเดินทางไปไหนปั๊บเทพก็จะเริ่มมามาคุ้มครองและปัดเป่าให้เบาลงช่วยผ่อนหนักเป็นเบานี่เช่นกันว่าถ้าเกิดว่าเราเรามีบารมีเราปฏิบัติได้ถึง แล้วเป็นคนที่จิตดีเทพเทวารักษ์เขาชอบคนที่กายหอมกายหอมคือจิตดี สังเกตดูถ้าเราได้กลิ่นหอมของเทพเทวารักษ์นั่นคือท่านมีบารมีจิตท่านดีเราจึงได้กลิ่นหอมเทพบางองค์มาไม่มีกลิ่นหอมเทพบางองค์มาทำไมมีกลิ่นหอมสังเกตไหมยิ่งกลิ่นหอมเท่าไหร่คือบารมีท่านเยอะจิตท่านมีศีลมีธรรมเยอะก็จะได้สัมผัสกลิ่นที่หอมมากอ่าสังเกตดูมนุษย์เช่นกันทำไม อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือหลายๆท่านถึงบอกว่ามนุษย์กายเหม็นเหม็นคาวเหม็นมาก แล้วจิตยิ่งไม่สะอาดเท่าไหร่ยิ่งคือความเหม็นเทพเทวารักษ์จะไม่ใกล้เลยยิ่งใครเป็นจิตที่ไม่ดีจะไม่ใกล้คนไหนที่จิตดีปั๊บเทพเทวารักษ์จะหุ้มล้อมมาอยู่ใกล้เพราะอะไรกายหอมเขาเรียกว่าเป็นมหาเสน่ห์เราไม่ต้องไปทำเสน่ห์นะถ้าจิตเราดีเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจิตเราอยู่ในศีลในธรรมจิตเรามีความเคารพศรัทธาหนึ่งกตัญญูมีความเมตตาจิตสูงแล้วก็มีเหตุผลหรือการใช้ปัญญาอริยสัจสี่นั่นเองถ้าเรามีแค่สามตัวนี้ประคองไว้นะมันจะไปได้เลยมันจะไปได้ไปที่ไหนปั๊บเทพเทวารักษ์คุ้มครองเลยอ่าท่านก็อยากจะหุ้มล้อมแล้วก็มาอนุโมทนาบุญมาสร้างบารมีด้วยตรงนี้ที่อาจารย์ได้ได้กล่าวเพราะว่า มันเป็นตั้งแต่ช่วงที่เราสอบไปเที่ยวก่อนจนมาถึงเที่ยวนี้มันคาบเกี่ยวกันทั้งหมดแล้วก็มีการสอบถามเข้ามาแล้วก็สังเกตลูกศิษย์ลูกหายังมีอาการเหล่านี้ยังมีสิ่งเหล่านี้ถ้าอยากจะให้เก่งเร็วต้องเป็นคนหัดสังเกตแล้วก็ต้องตรวจเช็คดูให้ละเอียดอย่าเพิ่งปักใจเชื่ออาจารย์เป็นคนไม่ได้ปักใจเชื่ออะไรง่ายๆนะทดสอบพิสูจน์อยู่ตั้งหลายรอบสามปีเต็มๆในเรื่องเดิมๆในสิ่งเดิมๆแล้วก็ได้เคล็ดลับเทคนิคที่มันนอกเหนือจากตำราที่ไม่มีการบันทึกเพราะว่าคนที่ปฏิบัติจริงจะเริ่มได้อะไรที่มันนอกเหนือจากตำราที่ได้บันทึกไว้เราจะรู้เรื่องราวอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่มันเป็นเรื่องอจินไตยที่เหนือโลกที่คนไม่ฝึกปฏิบัติจะไม่รู้ คนที่ไม่รู้ก็จะพูดไปนู่นนี่นั่นเราไม่ต้องไปสนใจสนใจแค่ว่าเราฝึกได้ถึงหรือยังเราฝึกได้ดีหรือยังเราฝึกที่ได้นอกเหนือจากตำราแล้วมันเป็นจริงหรือเปล่าเราต้องนี่แหละคือว่าสิ่งที่เรามันนอกเหนือตำราเราต้องมาทดสอบพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่าเนี่ยคือบทสรุปของเราว่าเราจะต้องฝึกเพื่อทดสอบพิสูจน์แล้วก็เรื่องจิตของเราเพื่อให้ เขาเรียกว่าให้หายสงสัยเขาเรียกเพราะว่าเวลาเราเจอสิ่งใดๆเวลาเราฝึกหนึ่งเราจะต้องมีตัวสงสัยเกิดขึ้น แน่นอนในหลายๆท่าน เราต้องหาครูบาอาจารย์ตอบหรือค้นหาคำตอบ ถ้าเกิดครูบาอาจารย์ไม่ตอบดนแล้วไปเจอหนังสืออาจารย์จะเป็นคนที่ฝึกซ้ำๆจะดูก่อนว่าใช่ไม่ใช่ เช็คเช็คจนกว่าจะได้คำตอบก็จะเช็คอยู่นั่นแหละ เช็คเช็คฝึกเช็คฝึกแล้วก็กลับมาย้อนดูแล้วก็เช็คฝึกจนได้คำตอบ อ่าทดสอบพิสูจน์ก็จะมีคำตอบที่มันชัดชัดชัดขึ้นเป๊ะขึ้นเป๊ะขึ้นจนถึงปักใจเชื่อแล้วถึงจะ ลงบันทึกไว้ในสมองเราว่า ตรงนี้คือผิดตรงนี้คือใช่ ตรงนี้คือไม่ใช่ ตรงนี้คือหลอกวิญญาณแปลงหลอก สมัยแรกๆอาจารย์จะโดนวิญญาณหลอกบ่อยนะคะ แปลงเป็นเสียงคนนั้นคนนี้มาหลอกอยู่ในบ้าน แล้วก็แปลงเป็นเสียงเพื่อนมาหลอก วิ่งเป็นพันๆเสียงอยู่หน้าห้องน้ำ วิ่งว่าเป็นคนนี้จะมาเอาของแล้วนะ ทำเค้กขายในสมัยก่อน อ่า พี่เก๋จะมาเอาเค้กแล้วนะ โอ้โห ได้ยินเต็มสองหูสองตาเลย ก็รีบก็ไม่ได้ดูอะไร พอวิ่งออกมาถามแม่ เอ้า ไปไหนแล้วล่ะ ยังไม่มีใครมาเลย อ้าว เอาเหรอ ไม่นานก็มาบอกว่าหนูรีบค่ะพี่ อ้าว พอดีทำเสร็จ อ่า แสดงว่าเทพเทวารักษ์เขามาแจ้งเราก่อน เขามาบอกว่าน้องคนนี้รีบจะมาเอา พอมาถึงปั๊บทันกันพอดีเลย พอเทพเทวารักษ์เขารู้ว่าคนนี้จะมา เขาเตือนเราแล้ว เป็นการส่งเสียงเข้ามาให้เราได้ยินเลย เราต้องเช็คว่าเสียงนั้นเสียงดีหรือเสียงไม่ดีหรือเสียงหลอกทดสอบเรา ตรงนี้คือข้อสำคัญ อาจารย์เป็นห่วงลูกศิษย์ในเรื่องนี้นะ เพราะหลายๆท่านปักใจเชื่อ แล้วก็เชื่อซะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ จนลืมว่ามันใช่หรือไม่ใช่ เพราะว่าอะไรมันจูนจิตกันมันเหมือนกันมันตรงกัน ตรงนี้คือข้อสำคัญ เพราะว่าอะไรที่มันเหมือนกันตรงกันมันอาจจะโดนหลอกทั้งคู่ก็ได้ โดยที่ไม่รู้ไม่มีคนเช็คให้ เนี่ยคือข้อสำคัญนะคะ เพราะจิตเราอาจจะหลอกตัวเองก็ได้ว่า เอ้ยมันใช่นะ มันดีนะ เพราะมันอะไรเพราะหนึ่ง จิตคนเรามีจิตที่เอ็นเอียง ไม่เป็นกลาง อาจารย์อยากจะบอกวันนี้ว่าอริยสัจสี่ ถ้าใครเข้าถึงได้คือเลิศ อย่าขาดอริยสัจสี่ก็คือความเป็นกลาง อย่างเหมือนเราเนี่ยชอบคนใดคนหนึ่ง แล้วเราไม่ชอบคนนี้ว่าเขาพูดไม่ถูกใจ คนนี้พูดถูกใจเรานะ โอเคนะ เนี่ยหมายถึงว่าคุณเริ่มไม่เป็นกลางแล้ว คุณเข้าใจไหมคำว่าถูกใจกับไม่ถูกใจ คุณจะต้องตัดคำว่าถูกใจกับไม่ถูกใจออกให้หมด คุณจะต้องตัดคำว่าถูกต้องใช่หรือไม่ใช่เท่านั้น อ่า ถ้าคุณมีสิ่งเหล่านี้คุณจะไม่สามารถตัดสินใครได้เลย หรือ ตัดสินสื่อต่างๆที่มาแทรกคุณได้เลย เพราะว่าคุณจะเอ็นเอียงทันที เอ็นเอียงเพราะใจคุณว่าเออคนนี้พูดดี คนนี้พูดไม่ดี คนนี้พูดไม่ถูก คนนี้พูดไม่ถูกใจ แล้วมันเกิดจากอะไรจิตใต้ส่วนลึกของเราที่มันไปสัมผัสว่าเฮ้ยคนนี้ใช่นะ คนนี้ไม่ใช่นะ ไม่นะ อาจารย์เคยผ่านเรื่องพวกนี้มาทั้งหมด อาจารย์จะตัดสิ่งเหล่านี้ออกเฮ้ยดีไม่ดีใช่ไม่ใช่ออกไปก่อน ตัดแค่ว่าอันไหนมันถูกไม่ถูก อันไหนใช่ไม่ใช่ จริงไม่จริง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งไหนจริงไม่จริง เราต้องมองให้ออกก่อน มองใจเราก่อนว่าเฮ้ยเรามีความเอ็นเอียงไหม เรามีชอบคนนี้ไหมหรือไม่ชอบคนนี้ไหม มันก็จะเป็นตัวแปรว่าจิตเรามันจะมีเอ็นเอียงโดยอัตโนมัติ อ่ะ ตรงเนี้ยคือข้อสำคัญที่หลายๆคนที่อาจารย์เห็น พอมันโดนแล้วน่าเป็นห่วงค่ะ เพราะหลายคนทำไมถึงฝึกไปไม่ไม่ถึงไหนยังย่ำอยู่กับที่ เวลาเราอยู่กับตัวเองทำไมเรา มันตรงหมด อยู่กับคนเนี้ยมันตรงหมด เพราะอะไรมันอยู่ด้วยกันตลอด จิตมันจูนกันอยู่ตลอด มันเหมือนกัน แต่ถ้าออกไปสอบที่อื่น ทำไมมันไม่เป๊ะ ทำไมมันไม่ชัด เนี่ย มันทำให้เราเช็คได้เลยว่า จิตของคุณยังหลอกตัวเองอยู่ ยังอยู่กับคนกลุ่มเดิมๆอยู่ มันจึงเป็นแบบตัวหลอก แต่ถ้าคุณไปช่วยคนนั้นคนนี้แล้วมันเป๊ะ มันใช่ อ่ะ โอเค นี่เป็นบทเริ่มต้นแล้วว่า คุณสามารถที่จะเริ่มสื่อสารจิต เป็นการดู เป็นการช่วย เริ่มเป็นก้าวแรกที่ปูทางของคุณเนี่ย มันเริ่มชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น แต่ส่วนใหญ่เราช่วยคนอื่นได้นะ แต่การที่เห็นตัวเองมันยาก บางทีโดนหลอกนะ ต้องบอกนะว่า คนที่เห็นตัวเองยากมาก การดูกรรมของตัวเองก็ยากมาก แต่ถ้าคนไหนที่ฝึกได้ถึงแล้วมันจะล่วงรู้ว่ากรรมเราจะมายังไง เราจะไปยังไง ตรงเนี้ยถ้าเรายังไม่ถึงขั้นอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าตัวเองเป็นแบบนี้ คนนี้เป็นแบบนี้ คนนี้เป็นแบบนี้ ดูให้เห็นดูให้ใช่ก่อน เพราะว่าในกลุ่มของเราเนี่ยคือเราจะต้อง ฝึกไปช่วยคนแล้วก็ไปสู่การบรรลุ เพราะอาจารย์ก็รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยนำไปช่วยคนอื่น แต่ถ้าคุณยังพิจารณาไม่ถูกต้องคุณไปช่วยคนอื่นมันก็จะเอ็นเอียง การเอ็นเอียงมันก็จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าจิตคุณเอ็นเอียง เพราะหลายๆคนน่าจะมีตรงนี้อยู่ที่อาจารย์เห็น คืออยากให้ตัดนะคำว่าชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ ตัดออกไปก่อน เอาแค่ว่าเราเป็นกลางหรือยัง เราจะดูเหตุผลตามความเป็นจริงว่า เราจะดูก่อนว่าเออชั่งน้ำหนักก่อน น้ำหนักจิตเราก่อนนะ อย่าเพิ่งไปดูตัวอื่น ว่าเรามีความเป็นกลางหรือยัง ถ้าเรามีความเป็นกลางเราจะแยกได้ออกง่ายมาก นี่แหละเขาเรียกว่าจิตพระอริยะคือความเป็นกลางนะท่านถึงเน้นว่าอริยสัจสี่ในข้อสุดท้ายคือมรรคมีองค์แปด เนี่ยเน้นมากที่จะเข้าไปสู่โลกุตตรธรรมได้ เน้นเลยนะคะว่าเขาเรียกว่าเป็นธรรมขั้นสูงสุดเลย คือเขาจะเน้นคืออริยสัจสี่หรือมรรคมีองค์แปด เป็นอันดับที่เป็นธรรมะขั้นสูงสุดเพื่อจะเข้าในโลกุตตรธรรม เข้าสู่โลกุตตรธรรมเมื่อไหร่ก็คือการดับกิเลสได้โดยสิ้นเชิงคือเข้ามรรคผลนิพพานค่ะ ท่านถึงบอกว่าเข้ามรรคผล คำว่ามรรคผลนี้ก็เหมือนมรรคมาก่อนแล้วก็ผลเหมือนที่เขาบอกมรรคสี่ผลสี่ โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล โสดาปัตติมรรคก็คือการกำลังศึกษาแล้วก็การเริ่มทำให้ถูกต้อง โสดาปัตติผลก็คือ ผลที่มันเกิดจากการที่เราเกิดจากโสดาปัตติมรรคอ่าเมื่อเราเกิดโสดาปัตติมรรคเราเริ่มฝึก เหมือนเรากำลังก้าวไปสู่ปริญญาตรีนั่นเอง เราได้โสดาปัตติมรรคเริ่มเข้าไปสู่ปริญญาตรีหรือขั้นลำดับเริ่มต้นก้าวที่หนึ่ง เมื่อเราศึกษาลงมือทำในโสดาปัตติมรรคมันเกิดแล้ว เราเอาลงมือทำเมื่อเราลงมือทำได้ถูก ผลมันจึงเกิดก็เป็นโสดาปัตติผลที่มันเกิด พอเราได้รับโสดาปัตติผลเกิดขึ้น นั่นก็หมายถึงว่าเราสำเร็จปริญญาตรีอ่าถ้าเปรียบเทียบนะคะ เหมือนเราสำเร็จแล้วระดับขั้นที่หนึ่งพอมาขั้นที่สองก็เหมือนปริญญาโทถ้าเปรียบเทียบก็คือเราสำเร็จไปในขั้นที่สอง ถ้าเราสำเร็จ สกิทาคามีมรรคแล้ว แล้วก็สกิทาคามีผล ตรงเนี้ยเมื่อมันมีมรรคเกิดขึ้นแล้วเราลงมือกระทำถ้าถ้าเปรียบเทียบเนี่ยโสดาปัตติมรรคก็คือสังโยชน์นะคะ สังโยชน์ก็คือเปรียบเทียบสามข้อแรก ก็เหมือนเราผ่านสามข้อแรกแต่มันยังเบาบางอยู่ คือละความโกรธละกิเลสได้เบาบางลงไป ก็คือได้โสดาปัตติผลเกิดขึ้น ก็คือเริ่มเริ่มจากการเรามาเรียนรู้ เรียนรู้โสดาปัตติมรรคเกิด เมื่อลงมือกระทำแล้ว เมื่อทำได้จริง ผลมันก็เกิดกลายเป็นโสดาปัตติผลเกิดขึ้น อ่าเขาจึงบอกว่าคู่กันคือมรรคสี่ ผลสี่นี่แหละ เมื่อเราได้มรรคสี่ผลสี่เมื่อไหร่เราก็จะบรรลุได้ทันที เข้าสู่พระนิพพานในข้อสุดท้ายในโลกุตตรธรรมค่ะ เราก็ไล่เป็นลำดับว่าเมื่อเราสำเร็จในปริญญาโทเสร็จ นั่นก็หมายถึงว่าเราได้ เราได้อะไรรู้ไหมคะ ก็คือสังโยชน์ข้อสี่กับข้อห้านะคะ แต่ว่ายังเบาบางอยู่ ก็คือละความโกรธหรือดับกามราคะได้เบาบางลงไปมาก อ่า อันนี้คือเปรียบเทียบนะคะว่าใครที่จะเข้าสู่การบรรลุเราต้องรู้ก่อน รู้หลักมันก่อน เพราะว่าเราจะต้องไปถึงโลกุตระธรรมให้ได้ เราถึงจะได้แบบเข้าบรรลุอย่างเต็มภาคภูมิ ด้วยจิตที่มันสะอาดที่สุด ค่ะ